เผยเรนเดอร์ Galaxy A15 ปรับโฉม A Series ใช้ขอบจอแบนแทนขอบโค้ง อาจเป็นดีไซน์เรือธงปี 2024 ก่อนหน้านี้ทางซัมซุงเปิดตัวสมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นสุดท้ายของปีนี้ไปแล้วนะครับ ในงาน Galaxy Unpacked ต่อมาก็เป็น Galaxy FE Series ที่เตรียมจะเปิดตัวในช่วงปลายปีนี้ครับ และตอนนี้ก็มีข่าวของ Galaxy A Series ที่เป็นรุ่นประหยัดกันต่อ คือรุ่น Galaxy A15 ครับ โดยเว็บไซต์ The Tech Outlook ได้เผยเรนเดอร์ Galaxy A15 เผยให้เห็นถึงความแตกต่างเล็กน้อยจากรุ่นในปีนี้ จะได้เห็นความแบนของขอบจอแทนที่จะเป็นขอบโค้ง ที่ใช้เป็นส่วนใหญ่ใน Galaxy A Series ของปีนี้ครับ แต่ด้วยขอบจอเรียบอาจจะเป็นดีไซน์หลักสำคัญของสมาร์ทโฟน Samsung ในปี 2024 รวมไปถึง Galaxy A24 Series ด้วยก็ได้ครับ ตามที่เคยมีข่าวลือว่าจะปรับมาใช้หน้าจอแบบแบนทั้ง 3 รุ่น